เรื่องของการควบคุมโรควันนี้ทั้งโลกเราก็ต้องยอมรับกันแล้วว่า
ครับ
การเกิดภูมิคุ้มกันหมู่นั้นจะไม่มีไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้เนื่องจากว่า
ไม่มีทาง
วัคซีนทุกชนิดถึงฉีดแล้วก็ยังติดโรคได้
อืม
แต่ว่าติดแล้วเราไม่ป่วยหนัก
อืม
โอกาสเสียชีวิตและโอกาสป่วยหนักน้อยลง
น้อยลง ครับ
ระบบสาธารณสุขไม่มีปัญหานั่นคือโอเคแล้วก็เหมือนเราติดหวัด
อืม ครับ
เหมือนเราติดโรคอื่นๆทุกๆโรคก็ชีวิตดำเนินต่อไปก็เลยสนับสนุนการเปิดแล้วก็ในอนาคตอันใกล้ก็น่าจะได้เปิดโรงเรียน
อืม ครับ
ค่ะแล้วก็พัฒนาการล่าสุดเห็นว่าทางครม.นะคะผ่านพรก.โรคติดต่อโดยมีการเพิ่มหมวดการจัดการฉุกเฉินแล้วก็จะยกเลิกพรกฉุกเฉิน
อ่า ช่วยอธิบายความหน่อยสิ เพราะว่า
คือ
เพราะว่าพี่น้องเราว่าเอ๊ะ
ค่ะ
ไอ้พร พรกมันคืออะไร พรบเป็นยังไง
พรกนี่เป็นกฎหมายที่ออกแบบเร็วๆนะ <laughs> อธิบายแบบง่ายๆและตามความเข้าใจของเราด้วยเนี่ย
ครับ
ส่วนพรบเนี่ยเป็นกฎหมายที่กว่าจะออกต้องใช้ใช้เวลานานหลายวาระ
อ๋อ
ใช่ไหมคะพรกเนี่ยสามารถที่จะออกได้โดยอ่าครม.
ครับ
แล้ว ข้อเสียของพรกฉุกเฉินที่เราใช้มาตลอดเกือบ
อืม
<laughs> เกือบสองปีแล้วนั้นเนี่ยปีครึ่งแล้วกันตีคร่าวๆที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมันก็คือเป็นกฎหมายที่ไม่ปกติ
ครับ ครับ
ในความเป็นกฎหมายไม่ปกตินั้นหมายความว่าให้อำนาจเต็มที่นายกรัฐมนตรี
อ๋อ
และนายกสามารถจะออกคำสั่งอะไรก็ได้
ครับ
นะคะโดยที่เราไม่สามารถจะคาดเดาได้ล่วงหน้าเลยเนี่ยค่ะ
ครับ
มันทำให้เสียกับบรรยากาศการลงทุนและบรรยากาศทางเศรษฐกิจเพราะเราต้องรู้ว่านักลงทุนเนี่ยกลัวความไม่มั่นคงกลัวความไม่แน่นอน
อืม ครับ ใช่
อ่าแต่พอมาเป็นอ่าพอถ้าถ้าจะใช้พรบโรคติดต่อที่มีอยู่เดิมเนี่ย
ครับ ครับ
ทางรัฐบาลก็อ้างว่าเออบางทีบางอย่างมันยังไม่ตอบโจทย์
มัน
มันยังมีบางอย่างที่เราต้องการอำนาจที่เราต้องการแต่พรบโรคติดต่อเนี่ยยังไม่ตอบโจทย์
อืม
ก็เลยก็เลยยื้อใช้พรกฉุกเฉินมาเรื่อยๆ
ครับ
คราวนี้พัฒนาการล่าสุดในการที่จะออกเป็นพรกโรคติดต่อขึ้นมาเนี่ยแล้วเพิ่มหมวดจัดการฉุกเฉินเข้ามาเนี่ย
ครับ อืม
มันก็ถือว่าเจอกันตรงกลาง
ครับ
ค่ะคือโอเคเป็นเรื่องโรคติดต่อเท่านั้นแต่ก็ออกเป็นพรกเพื่อมีการเพิ่มอำนาจในการจัดการบางอย่างเข้ามาที่เกี่ยวกับโรคติดต่อเท่านั้น
ครับ อืม ครับ
ความกังวลของสังคมในการที่รัฐบาลจะใช้อำนาจตามพรกฉุกเฉินไปละเมิดในสิ่งที่ไม่จำเป็นเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะน้อยลงเพราะฉะนั้นถือเป็นพัฒนาการที่ดีขึ้นว่าโอเคตอบโจทย์ทั้งการควบคุมโรคได้ค่อนข้างจะอยู่หมัดด้วย
ครับ
แล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของเศรษฐกิจว่ามันไม่แข็งตึงจนเกินไปไม่มีการละเมิดสิทธิ์มากจนเกินไป
อืม ครับ ครับ
ค่ะก็เป็นหนึ่งสัญญาณที่จริงๆควรทำมานานแล้วเราอยู่กับพรกฉุกเฉินมานานเกินไป
เนาะ
ค่ะถูกถูก
ที่ผ่านมาก็ก็นานจริงๆแหละ
ครม.ถูกยึดอำนาจมานานเกินไป
ใช่
ค่ะ
และตอนนี้ก็เลย ทางรัฐบาลก็บอกว่าพรกเก่าที่ว่ามานี่นะ มันจะมีผลสิ้นสุดวันที่ สามสิบ กันยา
อืม อีกไม่กี่วันนี้แล้วใช่ไหมคะ
อีกกี่วันล่ะก็เหลือเหลือไม่กี่วันละ
ค่ะคิดว่าพัฒนาการการที่จะยกเลิกการใช้ยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะ
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนมาใช้เป็นพรก
โรคติดต่อ
ควบคุมโรคพรกโรคติดต่อแทนเนี่ย
อ่า ครับ
ก็น่าจะเป็นการวางแผนที่จะให้สอดรับกับไฮซีซั่นของการท่องเที่ยวที่จะมาถึงด้วย
อ๋อ ที่ว่าเปิดประเทศอะนะ
ค่ะ เดือนตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยเป็นเดือนที่คนจะเริ่มเริ่มออกไปท่องเที่ยว
ครับ ท่องเที่ยว
แล้วก็อาจจะเตรียมสำหรับการเปิดรับนักท่องเที่ยวด้วย
ครับ
ซึ่งณวันนี้ก็คงไม่ต้องไม่ต้องกังวลมากแล้วเรื่องการเปิดรับนักท่องเที่ยว
อืม ครับ
เพราะว่ามันมีกฎเกณฑ์ของการที่ใครจะเข้ามาได้เนี่ย กฎเกณฑ์ค่อนข้างจะเข้ม
อ๋อ ครับ
เขาต้องฉีดวัคซีนสองเข็มมีการตรวจสวอปนะคะ
สองเข็มนะ
ทั้งก่อนบินทั้งตอนบินมาถึงอะไรเนี่ยเท่ากับว่าตัวของนักท่องเที่ยวความเสี่ยงเนี่ยสูงน้อยกว่าคนในในประเทศที่จะที่จะมีเชื้ออยู่ในตัวเองเนี่ย
ค่ะ ครับ
มีน้อยกว่าพวกเราที่นั่งนั่งกันอยู่เนี่ย อย่างเราเนี่ย เราไม่ได้ก่อนเข้ารายการโบก็ไม่ได้สวอปเนอะนี่เรามีฉากกั้นกัน
ก็ อ่ามีฉากกัน
อ่าแต่นักท่องเที่ยวก่อนจะเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยทั้งวัคซีนทั้งสวอป
ครับ คือคือหลักความจริงนะโอ้คือ
ค่ะ
คนที่มาเที่ยวคือคนมีสตางค์ใช่ไหม
ค่ะ
คนมีสตางค์นี่เขาเขาต้องมั่นใจในตัวเขาอะ
เขาน่าจะกลัวเรามากกว่าเรากลัวเขานะ <laughs> เพราะ
ถ้าถ้า ถ้าไม่ไม่นี่สมมติ
ผู้ติดเชื้อเรายังเยอะอยู่เลยนะคะ
สมมติว่าผมเป็นฝรั่งนะอ่าผมเป็นรัฐผมเป็นรัสเซียอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ต้องเรียบร้อยหมดแหละ
อ่าฮะ
จึงจะบินมาพัทยา
ค่ะ
ถ้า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 เขาก็มองว่าถ้าไปแล้วร่างกายออดอดแอดเขาไม่มาจากบ้านเขาหรอก
อืมไม่ไม่มีใครอยากมาเที่ยวแล้วติดโรคเพราะมันไม่สนุก เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะป้องกันตัวเต็มที่
ใช่ เออ
พวกเราก็เช่นกันเหมือนเวลาเราออกไปนอกบ้าน่ไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปอะไรโอ้โห
และ ใช
เมืองไทยนี่เข้มนะ
ครับ
มีแบบถุงมือพลาสติกให้ใส่อะไรอย่างเงี้ย
เข้มมาก ใช่
บางทีก็เข้มจนกระทั่งอาจจะแบบดูเยอะไป แต่ก็เข้าใจว่าเพื่อความสบายใจค่ะ
เออ
ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆถ้าถ้าไม่มีปัจจัยใหม่
ครับ อืม
เติมเข้ามานะ
ใช่
ปัจจัยใหม่เช่นเชื้อสายพันธุ์ใหม่ที่พิสดารกว่าเดิม
อันนั่นแหละ
อะไรอย่างนี้ แต่ว่าคิดว่าคนก็ปรับ mindset ปรับทัศนคติไปพอสมควรว่าวันนี้ต้องอยู่กับโควิดให้ได้
อืม ครับ ใช่